เดี๋ยวคืนเนี้ยพี่ว่าพี่จะกลับไปดู Pornhub ไง
คืออะไร
หนิงจะไม่รู้จัก Pornhub จริงเหรอ
อืม
เดี๋ยวไปลอง search เออเนี่ย search ดูดิ Pornhub ฮะไม่ต้องแต่ง search ก่อน search ตอนนี้เลย
พี่บิ๊กหนิงแนะนำซีรีส์เกาหลีเรื่องหนึ่งให้
ไม่ดู ไม่เอา
สนุกเกี่ยวกับ
งั้นดูงั้นแลกกับหนิง search คำว่า Pornhub
แน่ใจ
เออ
ถ้าพี่บิ๊กดูพี่บิ๊กต้องมาเล่าให้หนิงฟัง
ได้
อะไรนะฟอนทับ
Pornhub P O R N
คือหนัง
P O R N H U B P O R N แล้วก็ H H U B
คือ
กด search เข้าไปสิ
นี่
อันแรกเลย อันแรกเลยเนี่ยสีเหลืองๆเออเข้าไปปั๊บ ขอดูหน่อย ขอดูหน่อย ขอดูใกล้ๆหน่อย
คืออะไร เนี่ยมันคืออย่างงี้ พี่บิ๊กไม่ดี
ไม่รู้จัก Pornhub
คืออะไร
โอ้ย
พี่บิ๊กไปดูซีรีส์เกาหลีหนิงเลยนะ